สถานีเผยแผ่ธรรมะ กองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารบก ขอเสนอรายการ ร่มธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ รายการร่มธรรมกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้ผมร้อยโทสิทธิพันธ์สมมาตร อนุศาสนาจารย์กรมทหารพรานที่ 35 มาพบกับท่านผู้ฟังด้วยเรื่อง อาณาจักรกอไผ่ ท่านผู้ฟังครับ ต้นไผ่เป็นไม้ขนาดเล็ก ข้างในเป็นโพรง ไม่มีแก่นที่จะเป็นเครื่องหมายของความแข็งแกร่งอยู่เลย ถ้าเทียบกับต้นไม้ชนิดอื่นแล้ว ไผ่จึงเป็นต้นไม้ที่อ่อนแอมาก สู้ต้นตะเคียน ต้นพะยุง ต้นสักไม่ได้ แต่ก็น่าประหลาดใจที่ทุกวันนี้ ต้นไม้ที่เลื่องลือว่าเข้มแข็งทั้งหลาย ได้ถูกป่าราบพนาสูรนับวันแต่จะร่อยหรอลงไป ถึงกับกรมป่าไม้ต้องยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แต่พวกกอไผ่กลับแผ่ขยายอาณาจักร อย่างไม่ลดละ อยู่ทุกทั่วหมู่บ้าน นั่นแสดงว่ากอไผ่มีดีหลายอย่าง เราลองมาวิเคราะห์กันดูครับว่ากอไผ่มีดีอะไร ซึ่งในส่วนนี้ขออนุญาตนำเสนอ จุดเด่นของกอไผ่อยู่ 5 ประการครับ ได้แก่ 1 เป็นนักปกครองชั้นเยี่ยม ต้นไผ่นั้นอยู่ที่ไหนจะรวมกันเป็นกอเป็นเหล่า ในกอไผ่แต่ละกอนั้นประกอบไปด้วยไม้ไผ่ซึ่งมีอายุต่างกัน ไผ่ลำที่เกิดก่อนก็จะคอยคุ้มครองให้ไผ่ที่เกิดทีหลัง เพื่อให้ลูกไผ่ที่เกิดใหม่นั้นเกิดสอดแทรกขึ้นมาอยู่ในกอไผ่ได้อย่างปลอดภัยจากศัตรู ประการที่ 2 เปี่ยมล้นด้วยจิตสาธารณะ กอไผ่เป็นตัวอย่างความเป็นจิตสาธารณะ ทำประโยชน์แก่คนทุกชนชั้น ทั้งคนจนและคนรวย ด้วยการแปรสภาพตัวเองให้เป็นเสาเรือน เป็นตอก เป็นฟาก เป็นรั้ว เป็นกำแพง เป็นแพ เป็นเข่ง เป็นชะลอ เป็นพัดช่วยหุงข้าว เป็นไม้กัดช่วยทำขนม เป็นไม้จิ้มฟันให้เราได้ แม้แต่จะสร้างบ้านเรือนเพื่อหลบแดดหลบฝน ต้นไผ่ก็ยังทำให้ได้ โดยที่ไม่แบ่งชนชั้นว่าบ้านหลังนั้นจะเป็นคนรวยคนจนยากดีมีจนอย่างไรก็แล้วแต่ ต้นไผ่แปรสภาพเพื่อประโยชน์ แก่ทุกคนทุกชนชั้น ประการที่สาม สร้างภาวะผู้นำ ต้นไผ่จำนวนไม่น้อยนำมาแปรสภาพเป็นไม้เรียว ที่ช่วยอบรมกล่อมเกลาเด็กให้อยู่ในโอวาทของ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ จนกลับกลายเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมือง เป็นผู้นำทุกยุคทุกสมัย ดังคำที่ว่า รอยไม้เรียวสร้างชาติสร้างชีวิต รอยไม้เรียวสร้างสิทธิลิขิตฝัน รอยไม้เรียวสร้างคุณหนุนอนันต์ รอยไม้เรียวสร้างสรรค์เส้นทางไกล ประการที่สี่ นำสารแดนไกล ต้นไผ่ยังเป็นแรงสำคัญในการรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติไทย มาทุกยุคทุกสมัย สมัยโบราณนั้นทางราชการเมื่อถึงคราวที่จะส่งจดหมาย ส่งหมายประกาศ ไปยังตำบลหมู่บ้านที่อยู่ไกลแสนไกล ก็จะ บรรจุหมายประกาศนั้นเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ให้คนเดินสาร นำไปยังที่หมายเพื่อที่จะส่งข่าวสารให้กับทางราชการได้ และประการสุดท้ายประการที่ห้า มีใจอ่อนโยน ต้นไผ่เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน จะเห็นได้ว่าในยามที่พายุสาดกระหน่ำต้นไม้น้อยใหญ่ต่างล้มไม่เป็นท่า แต่ไผ่ยังคงยืนตระหง่านเพราะความอ่อนโยนโอนอ่อนผ่อนปลน ตามแรงลมที่เราเรียกว่าไผ่ลู่ลม เช่นมนุษย์เราครับเมื่ออยู่ในสังคมความอ่อนน้อมถ่อมตนถือเป็นเสน่ห์ในการดำรงชีวิต อยู่ในสังคมใดคนก็รักผู้ใหญ่ก็เมตตาเพื่อนก็รักใคร่ คนห่างไกลก็นิยมแต่สิ่งที่ไผ่เกลียดและกลัวมากที่สุดกลับเป็นพวกไผ่ด้วยกันเอง ความหายนะของกอไผ่ จึงมาจากไผ่ทรยศบางลำ ที่ขายตัวไปเป็นด้ามพร้าให้ศัตรูมาทำลายไผ่ด้วยกันเองถ้าจะเปรียบเทียบก็คงเปรียบได้กับคนขายชาติ ดังที่ท่านพันเอกปิ่งมุทุกันกล่าวไว้ว่า สักวาเออหนอเจ้ากอไผ่ ลำไม่ใหญ่ลู่ลมไม่ลับสูญ รู้เก็บน้ำเลี้ยงหน่อรู้ก่อคุณ รู้เพิ่มพูนหนามคมระดมแรง ไผ่เจ้าเอ๋ยแก้วกล้าสารพัด ไม่กลัวสัตว์กลัวคนกลัวฝนแล้ง มีอย่างเดียวไผ่กลัวทั่วระแหง คือไผ่หวังเป็นด้ามพร้าข้าไผ่เอ๋ย สวัสดีครับ